ข้าง ข้าง ข้างนี้ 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 พอยังเอ๊ะยังไม่ได้ให้ สวยๆไอ้จ๋า สวยๆ อีกข้างอีกข้าง อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง เอ๊ะ ให้ยัง กินได้ กินได้ นี่กินได้แล้วกินได้กิน ไม่กินไม่กินเก็บกินป่ะกินได้แล้ว กิน กิน กินอีกให้แล้วนี่กินได้ เปิ้ลกินได้ เปิ้ลขอมือสวยๆสวยจังสวยๆนี่ เร็วๆสวยๆขอมือ ขอมือ ขอมือได้ไหมเนี่ย ขอมือได้ไหมเปิ้ลขอมือได้ป่ะ เอาเปิ้ลกินได้